เอ็ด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  อีไม่รอด
ทุจ้ากันลูกหลานทุจ้าไว้
สบายดี อ่ะสบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีเด้
อ่ะสบายดีเด้
อป้าลุงเอฟซี
อป้าลุงอ่ะ
ทุกทุกท่าน
อ่ะสบายดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด
อ่ะสบายดี้เบิ่งงาน
อป้าดุงเอ้ยจ้ะ
เบิ่งงาน
ซึ่ง
ชื่ออะไรอ่ะ
เป็นบัดบักกูคนเอานี่ชื่อ
มีวาดบ่
ติดไปกันเบิด อย่าดึงผมอาเด้อ
น่ายิก ยิก
<laughs>
เจ็บ อ้ายิกได้
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดผมอาบ่เฮ็ด
อ้าวเจ็บเจ็บ
ไผสิเฮ็ดแนวนั้น ตัวเจ้าพูดแนวนั้นโลด ไผสิเฮ็ดแนวนั้น
เป็นไงนี่ เป็นยังอีหล่าเป็นยังลูก อีหล่าเป็นยัง
ชื่อตัวใหม่ให้แล้วตัวอีอะ ตัวนี้มันสิฮักเลย
อีไม่ร่อนนี่ไม่ร่อนนี่ยังเดียวดิ
ซ่อนขึ้นนะมันสูงมาวัน
บอก เดินเป็นคนอย่างเนาะลูก แค่นี้มันกระสูงของมันแล้วเด็กหน่อย
ยังมักสีนี่อยู่บ่
จะได้บ่มากก็สีเหลืองนี่นะยังนั่งสีนี่ยังนั่งเก้าอี้ฮักนี่
มันหักแล้ว
เบิ้งอ่ะนะ อืม ยังนั่งตัวมันหักนี่
ขามันเป็ดอะนะ
อุ้ยมาตัวนี้บ่ อะจ๊ะอะจ๊ะ ย้อนแข้งย้อนแข้ง
มักสีเขียวไม่จ้อยยะ
ไรสินั่งแบบไรเอาเอาก้นลงไปสิ
เมื่อคืนนี่นะตื่นเที่ยงคืน ตีสองเกือบตีสามยังไม่ได้นอน
ตกลงเจ้าอยากได้ตัวไหนเฮ้ย
พอนอนน่ะว่าให้เบิดคืน
บ่
จนสมองแม่จนเมื่อไปเบิดเลย
อีไม่ร่อนอีไม่ร่อนไม่ร่อนเลยเห็นได้
ใส่ใส่แว่นนี่ล่ะเด้ดู ท้อง ท้อง
เอาสิกายไปสิบ่เออไปเฮ็ดจังซี่บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแมวแมวแว่นให้หล่าเด้อ
ไปจ่อยเฮ็ดจังซี่บ่ โอ้สิแบบว่าโดดใช่ตัวนั่นตัวนี้อย่างสิ อืม จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ ฮะ อ้าน้ำมูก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  เอาอันนี้ห้องก้นบ่ลูกอ๋ออันนี้ห้องก้นไว้ดิ เออ โอ้ มามาผ่านะ ไม่รอดไหนรอดไหนรอดเลยเนี่ยโอ
เอา เนี่ยแต่แว่นโมนะ
้
ชื่อหายแล้ว
อ่า
ว้าย
อาจิ๊บจิ๊ บไหนไหนไหนดูสิ
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
ดูสิอ้าวจ้อยงามได้ดิอ่า
อ่ะไปกับอาแล้วแล้ววะนี่
น้ำมูกกันไรๆอ่ะนี่ โอ้
อ่ะเต้นด้วยเต้นด้วย
อ่ะอ่ะอีไมลอนนะอีไมลอนนะ
เมลอนเมลอนเลย
ไหนไหนเอาออกเห็นยังปะดิ
มาของมูนะดึงดึงดึงแท้ดึงว่ะ
ไมลั่นไมลั่นไมลั่นเลย น่ะปัดทีปัดมูใส่แบบใส่เพิ่น
บ่เอาลูกหล่ะตัว เดี๋ยวมันสิตก
อยากใส่ได้พอหมูใส่แล้วก็อยากใส่พอหมวดอาเจ้าคืองามเลยโอ้ยอันนี้
ตืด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 
อ่ะตึ๊ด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 ลูกอีตายังอันนี้ลูกอีตาบุญตุ้ยหย่อนี่ เออ งามเลยโอ้ใส่อาใส่อาใส่อาว่าใส่อา โอ้ตัวละดึงเอารถ มาสิใส่ให้เอา ใส่ให้อีหละเดี๋ยวลูกเด้อ
อ่ะใส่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 
ไอ้
เอ
อาจา
้
รย์
ยงามแท้อะตะหน่อยหน่อยอะตะหน่อยหน่อย
ใน ใน อะดึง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 อันเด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 นอ่ะอีไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่น พี่ใช่ให้กันนะ
ใส่ให้อาเลยนะ
โอ้ยแดกปากแดกตาคอยละเนาะนี่นะ เอา
โอ้ย
เอามาลูก ใส่กินจ้อย
ขี้มันเหนียวเหนียวคอเลย
อันหนาวพี่อันหนาวพี่อันหนาวพี่ ตกเก้าอี้ได้ อันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเอาอันนี้ เอาว่าแว่นจัน
ซื้ออัน ตับไก่มาถุงหนึ่งจักสิเฮ็ดอะไรให้เพิ่นกินมันจั่งสิบ่คาวแหน่
อีเมลอน ลองชิมเบิ่งว่ามันขมบ่เวลาเห็ด
เราต้อง ล้างคักแล้วเนาะ
ล่างกับมันเข้าไปในเนื้อมันคือน่ะ มันบ่แม่นว่าเขาบ่ล่างนะมันเข้าไปในเนื้อมันมันซึมเข้าไปเอง
มันซึมเข้าไปติ
เห็นยังลูกเอากวบสิ จ้ะ อีเมลอนเมลอนเอ้ยงามแท้อันนี้สีตาหนึ่งบัดนี้อุ้ยอุ้ย
ไปใช้ลงนะ
อุ้ยอุ้ยอาจ้า
ฮะ
อีไมลอนอีไมลอนไมลอนไมลอนสารวันถอยหลังนั่นถอยหลังตกเซยแว่นกัน คนอย่างเละๆงามๆแท้อันนี้
เอาใส่ดูลูกใส่ดูเอออยากใส่บ่
โอ้มามาอาใส่ให้มาอาใส่ให้มาลูกมา
อ่ะนั่งดีๆเด้
โอ้ลีลาหลายเนาะลูกตาเนาะ ลูกตาตาเธอวันนี้ลีลาหลายแท้ใช่เลยใช่ใช่ เอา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 แข้งลงมาได้เลยมามาอาใส่ให้มาไปใช่ละเอาเก้าอี้เพิ่นมาไง ไปหาเก้าอี้สีเขียวนะ อันนี้บ่ลูกที่ไหลได้ตัวนี้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จ่อย
มาพี่
เดี๋ยวให้จ่อย
เบิ่งเดี๋ยว
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อ้าวนี่ไว้ไว้งามได้นี่บอลนี่
สบายดีเด้อป้าลุงเอามานั่งเอาบัดนี้เอาแม่อยู่นี่อะ
งามได้อันนี้
ย่านแม่ไปปะผู้เดียว
เอากะแทงมันเอ้ย เอ้ย นี่เอาหวีหวีผม ใส่แว่นมัน
อันนี้ตำกลัว ตำไป เมลอนเมลอนเลย ที่เราอยากใช่วะ
อาจา
จูเขาจูเขาจูเขาเมลอน
รย์ อีจังเด้อีจังเด้นี่อาจารย์เด้ไปช่วยอะไรอันนี้
มีจอยค่ะ
โอ้
ญาติของพ่อได้อยากง่างของพ่อทิม
บ่ แพงแพงไม่จ้อยนะไม่จ้อยเอาแว่นถึงระผากเจ้านะลูกโอ้มันมันระผากเจ้าเถิกนะลูกบ่
โอ
โอ้
ไปไปบัดนี้ไปลำหน้าบัดนี้ใช้แว่นลำหน้าเด้อมันเด้อ
บ่เถิก บ่เถิกบ่เถิกงามงามงาม
พบหมดเมื่อใช้แว่นลำหน้าเด้อ
นี่นะหางกินรอดิสะออนเด มาปั๊บปั๊บบัดมาออกไอ้นี่ พูดพูดพูด โอ้
เอาพาพาแล้วเอาพาไปหน้าแหละเอาพาพา
ย เจ็บบ่
ชูปัญญาไป
เจ็บบ่
มันต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาเทิงอ้วน้
โอ จงพอเราจังหายเบิ่งแน่ตาผากเรา แม่เพิ่นเอาขึ้น <laughs> จนเป็นกอง
ใช่
อย่าห้อยกองขึ้นห้อยแว่นถูขึ้นแน่
เอาออกมาเหรอ
เอ้ยจังพ่อหลานเกิดจังไงอ่ะนี่ ชี้ตาแล้วบ่ไหวแล้วนะ
หนูมันทันตาจะเลยเลย
อาชี้ตาไม่ไหวแล้วนะ
ใส่เองบ่
เออใช่เองก็เจ้าใช่เองเลยชื่อว่าดิงามเลยอันนี้
เริ่มแมว แมวออกแมวออก
อ่าจะก้มตัดผมด้วยเมื่อเช้า
ตัดเองบ่
ตัดเองเลย ไม่กล้าไปตัดใครกัน
กันตัดหมองใดก็บ่ถึกใจ ตัดเอ็ดอมรูปมันตัดตรงนะตัดอยู่ใส่ก็ได้เนาะตัดตรงๆนะ
ตัดเองก็ได้
ตัดกับบ่ชับบ่
เอ้ยช่างเดหางกินรอนี่นะหางกินรอทุกวันได้นี่อีเกี้ยงได้นี่อีเกี้ยงอีเกี้ยงได้ดำๆนี่
เจียงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อีกูจุดเรือจุดจาน พวกแน่ทานังนี่โอ้ยเจ๋งเอาแต่สิลงเนาะเอาเอาลงเอาห่าน
แม่จอยใส่เด้อเออ
ทำไปจ้อยใส่อะ
แมลอนแมลอน
ห่าน ห่านเพิ่นจ้ะเพิ่น
บ่ให้บ่
จะใส่
บ่ให้แม่บ่
มาใส่อัน น้ำมูกไหลเด้คนนั้นน้ำมูกไหลเด้ นี่ฮะ แม่ทานางเก้าอี้เพิ่นจะเอาขาขึ้น
นั่งเอา
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเอาเมลอนเนี่ยเอาเมลอนอยู่ใส่อีเมลอนอยู่ใส่อีเมลอนเนี่ยเอ้ย
ให้อาหาใส่ไป
ที่ที่อย่างนี้ อันเสร็จมูกนะ
เนอะ บ่ได้ไปสิได้แต่เฮือนก็ยังเป็นบาดสิเป็น
ดูดบ่ได้บ่หน่อไม้ นกให้มันเป็นเอง
มันหอดบ่ได้ เพิ่นว่ามีแต่หน่อไม้ไผ่เพิ่นบ่ซื้อหน่อไม้ไร่เลยบ่ได้ซื้อ
หน่อไม้ไผ่กับข้าวมันขาวคักนะ แซ่บเพื่อน
เราเราว่าต้มมันเป็นเส้นแล้วบ่อยากซื้อ
ยำคืนน้ำเป็นเส้น
หน่อไม้ยามคืนน่ะมันเป็นเส้น บ่อยากซื้อก็บ่ซื้อซื้อถุงหนึ่งสามพันสามสิบได้มาเพื่อมาต้มนี่ บ้านเฮาถุงสิบพันซื้อมื้อเช้านี่สิบพัน ตลาด ก็ยังพอได้กิน
จะลงตลาดว่าซะ
บ่ตลาดนัดเอ้ยตลาดเชโน
ไม่ร่อนไม่ร่อนไม่ร่อนเอ่ย สารวันถอยหลังบอกใครใครเต้นใส่แว่นตาเอ้ยสารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันล่ะเฮ้ยเพิ่นบ่ถอยหลังก็ได้เฮ้ยน้ำสิปะตีนเพิ่น อยู่ซื่อนี่กูว่านี่ นั่งเก้าอี้อื้อผู้ขี่นี่ย้อนลงมายังนี่
ตกเลย ตกเลย
อื้อ
ตกเลย
อึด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 
หาไม่พอเจ้านั่งเด้อตัวนี้เด้อ
ตีกัน ตีกัน ตีกันนะตีกัน
เอ้ยพาก็บ่ให้นั่ง
ตรงนี้
ใครก็บ่ให้นั่ง
นั่งได้แต่นั่งวาดอี
อ้าวซื้อมามือเดียวเนาะ
เอ้ ยพอจะนั่งฮักเฮ็ดนั่งเฮ็ดเจอ
ฮักเฉย เฮ็ดเนียนแล้วมันคือบ่ได้ฮักเพิ่นว่ะ
ฮักมาเดี๋ยววันเดียว
อืมเบิ่งมันจนเล่าลงนี่ นี่นี่มันก็เดี๋ยวมันบ่หลุดหรอก มาพี่บ่บ่ดึงกล่องแม่หรอก
หลับน้ำหนักบ่ไหวเนาะ
บ่ลืมเด้อ นอกจากเราซื้อตัวอันนี้ใหญ่ๆอันที่เป็น ดุมมัน ก้นโลนหั่นนะ นั่นน่ะนั่งได้ จัง เด้อ มาพี่เด้อ
ยังลูกยังยัง เออแม่จ่อยนะแม่จ่อยเฮ็ดเจ้านะ
มานั่งพี่มานั่งพี่บ่ไปลูกบ่ไป
โอ้ ยแม่จ่อยเฮ็ดอีหล่าบ่ นี่ฮะ แม่จ่อยเฮ็ดอีหล่าบ่ นี่ไม่ร่อนไม่ร่อนเลยอันนี้ หยังหยังเข้าหูนะฮะ หืม
หมกย่อยตลอด
หืม หืม หืม
หน้าก็บ่ได้พาไปช่วงก็ยังเป็นบาดสิเป็นนะ
คนมันสิเป็นให้เอ้ย
ถ้าอยู่เฮือนอยู่อยู่เฮือนบ่ได้ไปที่ใดก็เป็น
อืมอยู่เพื่อนนี่แหละมันจังเป็นอืมมันบ่มีภูมิต้านทานต้องพาไปตากแดดครูมู ตากแดดดำหน้ากะแหล่แกนแดน สาวแหล่แกนแดน
ตันตันตัน
แตนแลนแดนแลนแตนแลนแตน อุ้มลูกแหลนแตน อุ้มสร้างได้จะอ่อนผมมึงได้ว่าเด้ กูสร้างหางกินรอมึงได้เกี้ยงเวิร์ดแล้วก็เป็นแหลมอยู่หงเดียวนะ
เฮ้ ไผก็ว่าหัวป้อม
ตัวปุ๊บปั๊มมาอันอย่างนะอันตู้ตู้ตู้ว่าว่านะ ตัวปุ๊บปั๊มมีฉลาดเหรอเราสมองดีเหรอ
สมองดีแล้วว่ะ
ตัวปุ๊บปั๊มสมองดีแต่ว่านี่สมองดีว่า ฉลาดฉลาดครับว่า
มีมีแต่เพิ่นแน่หมู่ ที่ว่าเพิ่นฉีดวัคซีนแบบว่า
ครบ
ทุกล็อตเลย คนอื่นเขาไล่แต่เข็มหนึ่งสองเข็ม
กัดก้นคนก่อนนะ กัดก้นคนก่อนแลน
บ่แม่นว่าบ่บ่แพงเลยพี่น้องเอ้ยแพงเนี่ยจังพาลูกไปสิ
แพงได้จังสี
บ่แม่นว่าบ่แพงลูกเลย มันก็สุดน้ำพ่อน้ำแม่ผู้เฮาเลี้ยงแหละพี่น้องเลยเนาะ
ฉีดบ่ให้มันเป็นโรคไข้ เบิ่งกัดก้นก้นก้นนะ นี่ตึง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  จับปูดำก็ยำปูนาไหนจับปูมาขัวปู
มึงทำไมก่อน
หมักได้ นวดให้ นวดก่อนเด้อ นวดก้นก่อนนะ นวดก้นก้นน้อยนี่คือตึ๊ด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 
วาสนาเป็นนะกะ
อาจ้า
แม่ก็ติดน้ำ
อันนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นฟุ้งนั่นฟุ้งตึ๊ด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 เอ้ยหน้าหย่อปานอีช่างอันนี้ อืม อืม อืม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  อืม อืม แหม เห็ดเขียกนอนแท้
เบิ่งนอนหากระตื่นนี่ เบิ่งไม่ใช่
เสียดายบ่
แม่นขายบ่เฮ้ยขี้มูก
เสียดายบ่ไปปั่นช่างบ่ ไปปั่นช่างหน่อยบ่
ยังได้ แดม แดมท้อง
อืม
แดมแจ็คอันนี้
อืม ช่างเรียกผมนี่เนาะมันจิรออีเกี้ยงได้นี่เกี้ยงได้ดำๆมุมๆนี่
เกี่ยงบ่
มันจิรอกับมันจิรอดง
ไม่กิโลอันตัวน้อยดิ
จิรอดงได้อันนี้นะ จิรอหัวป้อมมาได้นี่นะ
ให้แท้
จิรอหัวป้อมมาได้ตรงเกี้ยงได้
โมเมนต์ผ้าได้คุ้มได้นะ
ไปรถไปหาผ้ากับไปรถ
เอาเอาเอา
เออเอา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 เขาจะเอาเพิ่นมาดิบ่เป็นผ้าเด้อ เฮ้ยที่ห้องหาผ้าผ้า มันสิบีบเพิ่นน่ะ
พาไปดกก็ลงมา
อืม
พาไปดกก็ลงมา
ผ้าผ้าเพิ่นว่า ห้องห้องเรามาบีบบ่
นี่มาแกะเนี่ยแกะเนี่ยเอาแค่นักแกะนะ
นี่ นี่นี่แกะแกะ
นี่เอาแกะ แกะ นี่เอา ใช้มาแกะนะ แกะจากจนหมดนี้วะ
แกะมือหน่อยๆนะรุดเข้าไปมือหน่อยๆนะ แกะลูกแกะ ใส่ลง เออแกะอืม
แพงเลยเนาะเอาซื้อตัวใหญ่ๆตัวนั้นมันหกสิบพันต่อ
อืม แปดสิบ ยิ่งน้อยยิ่งแพงมันเห็ดยาก <laughs> มันเห็ดยากกว่าไงเห็ดบ่เก่งเด็กน้อยนะ
ซ้ำกันนะ
<laughs> เออ
ราคากางเกงผู้ใหญ่ก็กางเกงเด็กน้อย
เก่ง กางเกงเด็กน้อยนะมันเห็ดยาก
เป็นราคาเห็ดอ่ะบางทีอะราคากางเกงเด็กน้อยนะแพงกว่า
อืม มันเห็ดยากเด้เห็ดบ่จากเวลาเขาผับผับนะ
เวลาเขาชิมมุนเนี่ยมันก็ยาก
อืม
อันใหญ่อันแบบมันมุนมันมุนสบายได้มุนแบบแป๊ด
อันนั้นมันบ่เต็มเด้มันพอดีกระเทิน
เนี่ยจักจักแบบ
ไอ้ว่าดึงมาทับข้างกับมันหอมๆนะ ทับยาก
เรียนเนี่ย
อืมตัวใหญ่ครับ
ใหญ่เอาบีบุบเลยเสี้ยน
ปึ๊บมาจึ๊กไปแล้วก็เกียบปึ๊บ เกียบปืดลงไปแล้วก็
บ่แล้วก็อยากได้เนาะจักจักโต มาเมียนเพื่อน
เอ้ยเสียดายเด้ว่ะ
เฮ้อ
เอ้ยเสียดายเด้ดิพ่อจะฆ่าไว้มันหยุดอยู่นี่ดิ เนาะถูทั้งนั้นถูทั้งนี้แก้มแตกไล่มอยคิดเห็นท่าตะกี้
อ่ะ
ปืดทั้งนี้ปืดทั้งนี้เสือกันจนข้อดำแล้วเอาเสร็จ จนสารกิน แก้นี่ลูกแก้นี่แก้นี่ นี่คนมาหายตัวแกะ
เอาแม่ทำมันนั่นให้ก็ทำทางให้
แกะเอง อืม นี่ มันมันมันเสียมือไปเอา
เนี่ยทางทางให้
มันดึงมือเขาออก มันจะหายแล้วดึงออกบ่ออกเลย
อย่าเฮ็ดมืออากว่า
เอามามันจะยอมถิ่มเลย เจ้างอละง่องอยู่โง่กันงอยแย่อยู่ ที่ที่ขนาดได้เสร็จดังคนอ้าวมามา
มามาหอดเพื่อน
ปากนะอุ้ยอุ้ยอ่อนนี่ ดุนนี่ นี่แก้นี่แก้นี่แก้
มาหอดเพื่อนอ่ะพอมาหอดเดินแปลนมาเมื่อไรเมื่อแล้ววะ ลูกตัวอยู่แท้ๆว่ะ
งามแม่นี่เห็ดนะ
บึ้มบึ้มอยู่
ลูกตัวที่ลูกกูโม่สิ พูดพูดมือก็ได้
จิกนี่มันรวมๆเลยพี่น้อง ตามพี่ว่า
บ่ได้ว่าอันสี
มัดลูกหนังหัวลูกเจ็บมันบ่แม่นพี่น้องมัดรวมๆเนาะ ถ้าน่ะเพิ่นชี้อันหูเพิ่นนี่จะเป็นบาดเป็นเก่า
มันกัน
ทันเลย
กันเหรอไม่รู้เป็นอะไร
จะเป็นขี้ฮิตหูจะเป็นขี้ฮิต
เอามาแก้นี่มาแก้นี่ แก้นี่แก้นี่
แก้แล้วไหมขนาดอาสิแก้ขนาดแก้แล้วมันสิได้
ชักมือนะ โอ้ยแก้กับบรือ
เบิ่งหมาเห่ายังแม่เบิ่งก่อน
มาบ่บ่
อย่ามัน อันนั้นเหรอ เนี่ยตัวแม่กันเหรอ เห็นบ่ ตูนบอลไอโอ ฮะ ตูนไอโอบ่ลูกบ่เห่าบ่ ใช่ใช่ เชื่อ นี่เด้นี่แกะนี่ดึงนี่เนาะนี่ เอาดูมัน เอาดู ดึงได้ไหม ดึงไหม อ่าขาดชับ ขาดช้ำ ขาดซ้ำ
มันกัดมันกัดหมาดำมันน่าจน ตกตมจน หมาดำมันย่อยๆหมาย่อยๆเลย
จักนาทีอ่ะท้องมึงอะนะ
สิบเก้า
อย่าแล้ว
จ้าเอ
อย่าได้สะเนาะ
ไปแล้วบ่
โอเคสาวน้องให้พี่น้องเนี่ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมารับชมวาสนาเด้อกินหมูคุกก็สิกลับไป ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงไปแล้วเอาทุกจาก่อนนะ ทุกกันเนาะ
อืมสัตว์บ่อยากเฮ็ดกะอ่ะสบายดีเด้อเด้
นอนก็ ลมบ่ดี สบายดีป้าลุง
สบายดีวัดจุกุทุกคน
ไปแล้ว